สูตรเด็ดครับพี่น้อง <laughs> บักสองซาว ใส่ลงไป แก้คาวจักหน่อย โอ้ <laughs> อยู่ว่า พี่น้องสายป่าเด้อ นี่ครับผม เอาเครื่องลงใส่เลย เครื่องเฮาก็มีตะไคร้ ใบบักหูด หอมแดง ครับผม พริกแห้ง เอาใส่ลงไปเลย สูตรนี้รับรองว่าจวดจ๊าดขนาด <laughs> เอา บัดนี้เฮาก็มาคั่วก่อนพี่น้อง ครับผม ก็ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยใบขมกะลังพร้อม ครับผม ลืมตำใส่ <laughs> เอาใส่ทีหลังเลยครับ นี่ครับผม คั่วมันแห้งก่อนบ่ นี่ครับผม คั่ว
คั่วให้กลิ่นแอลกอฮอล์ก่อน
แม่น โอ้ ตำดังทวนๆ เลยบัดนี้ <laughs> บัดนี้เฮาก็มาปรุงเลย น้ำปลาร้าลงไป ครับผม โอ้ เบิ่ง น้ำปลาร้านัวๆ ผม ไป ใส่ลงไปเลย เป็นไงเฮาบัดนี้ แซ่บนัวคัก <laughs> น้ำปลาครับผม
น้ำปลาตราวันทอง
ตราวันทองว่าซั่น นี่ครับผม วันทองบ่แม่นหลายใจบ่นี่ วันทอง <laughs> ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ครับผม หลังจากเลิกงานมา เอา ครับผม รสดี ครับ โอ้ ยินดี
รสดีเนี่ย รสซั่วเนาะ
เฮ้ย อยู่ว่ะ
รสซั่ว
เอา ใส่ลงไปเลย แซ่บๆ นัวๆ เออ ใส่ลงไปนัวเฮา ขาดบ่ได้บ่เมนูนี่ <laughs> ใส่ทุกเมนู บ่ใส่แต่มาเข้าบ่ เมนูเฮาก็ได้ เอาใส่ลงไปเลย โอ้ มีแพนด้าบ่ได้
มีแพนด้า
โอ้ ว่าอยู่มันขอบตาดำๆ นะ <laughs> อยู่ว่ะ เอา คนคลุกเข้าให้มันเข้ากันเลยพี่น้องเลย ครับผม ป๊าด เต็มหม้อ ขนาดบ่ทันได้ใส่ผักเลย เห็นบ่ ป๊าด มาเด้อครูบา มื้อนี้ได้เมนูคั่วหนู หวายนะครับ ได้หวายมาครับผม ทีมงานไปหาหนูมา ได้หนู มื้อคืนเมนูลาบไก่ป่าแล้ว มื้อนี้ขอจัดหนูครับผม นี่สิเป็นหวายครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ใส่ลงไปเลย อู้ เบิ่งพี่น้อง ครับผม หวายของแท้เลยนี่ <laughs> บ่แม่นแส่เลย หวาย หวายสัดๆ ครับผม เอา คนคุเล่คุเล่ให้มันเข้ากันเลย โอ้ มันสิมีความขมพี่น้อง ขมนัว แม่นผู้ใดมักกินขมๆ นี่ โอ้ บ่วางหอดซ้อน บ่คือซะ นี่ใส่ลงไปเลย มาครับ บัดนี้เฮาก็มาใส่น้ำล้างครกเลยครับ โอ้โห เต็มหม้อบ่ซื่อซะ เอ้ย กินจั่งใดจั่งสิหมดบัดนี้ <laughs> ครับผมพี่น้อง ขมนัวคักเด้ หอมกรุ่นจากเตาเลยบัดนี้ จั่งใดสูตรนี้ <laughs> แซ่บคัก ครับผม แซ่บบอกต่อพี่น้อง คั่วหนูใส่ใบขมกะลังแล้วก็ใส่หวายพร้อม ขมๆ แซ่บๆ นัวๆ เอาปิดฝาหม้อเลยบัดนี้ มาครับ บัดนี้เฮาก็ใส่บักเขือลงไปเลย ครับผม เป็นบักเขือกับ ต้นหอมนะครับ เราต้องใส่ก่อนเพราะว่ามันสิเปื่อยยาก ปาด
ปาด อีปอยแม่ง
<laughs> ตอนจัมโบ้ของหนุ่มน้อยสารคามเลยพี่น้อง
เด็ดบ่ทัน
นี่แหละ ใส่ไปโดนๆแล้วมันก็เปื่อย มันก็คำเดียว กะว่าแบบม่วมเลยนะ <laughs> มีตอนจัมโบ้กับตอนบ่จัมโบ้พร้อม ปาด สูตรนี้รับรองว่าแซ่บคักเลยพี่น้อง ข้าวคั่วบ่ โอ้ ใส่ข้าวคั่วหน่อยพี่น้อง เพิ่มความหอม ปาด นี่ สูตรนี้เป็นไง คักขนาด
ขี้เมา
สูตรขี้เมา มันแม่นใส่บักสองซาวไปหลายอยู่บ่
เพิ่มกรด
เอาครับผม อันนี้หนูทีมงานก็ไปหามาเองนะครับ พี่น้อง หนุ่มน้อยสารคามคากีฬาสีก็เลยบ่ได้ไป อ่ะ ทีมงานไปหาก็เลยได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกัน หลังจากเลิกงานมาหนุ่มโรงงาน มาครับ ได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลย <laughs> เตรียมหม้อคือจั่งว่าล่ะพี่น้อง <laughs> อีหยะ มา ผักเราก็สิมีต้นหอมแล้วก็ผักอีตู่ครับพี่น้อง โอ้ กินเบิดนี่สิบ่ได้ไปเล่นวัดบ่ <laughs> เอา แซ่บๆคือเก่าครับ หลังจากเลิกงานมาคือจั่งว่าล่ะ อ้าว คนซอยมันเข้ากันเลย อันนี้สิเป็นคั่วหนูใส่ใบขมขะลัง แล้วก็ใส่หวายพร้อมพี่น้อง ขมๆ มื้อนี้สูตรสายขม เมนูขี้เมาพี่น้อง ใส่บักสองซาวลงไปจักหน่อยครับผม เอา มีพี่น้องท่านใดเคยเห็นเฮ็ดบ่ มีอยู่เด้ หนุ่มน้อยสารคามเคยกินมาแล้ว แซ่บคักสูตรนี้ นี่ โอ้ เป็นไงครูบา <laughs> เป็นไง แซ่บบ่ เอา แม่น มาครับ เอา เทเลย มื้อนี้กะหลังจากเลิกงานมา อู้ ปาด
อู้ อิหยังเนี่ย
โอ้โห มันก็สุดเท่านั้นแล้ว ข้าวเหนียวหมดกล่องบ่ อืด ปาด เต็ม โอ้โห น้ำย้อย น้ำย้อย โอ้โห เบิ่งพี่น้อง เอ้า ว้าด มันหลายจนล้นถาดเลย เอา เดี๋ยวพี่น้อง ตักน้ำก่อน
นี่ละ นี่ละ
บ่ เอาแนวฮองมาดิ
โอ้ ฮองจับบ่
บ่ <laughs> อยู่ว่า เดี๋ยวตักใส่ มาเด้อครูบา คั่วหนูมา แซ่บๆเหมือนกัน จ่วยก่อน อาด สารคามน้ำบ่ต้องท้องเสีย เบิ่ง ตอนจัมโบ้ของหนุ่มน้อยสารคามเลย <laughs> นี่แหละ ทีเด็ดเฮา
จ้ำแจ่วไป
มีเสียงรถจังหน่อยเด้อ นี่เป็นแจ่วบักกอก คนหลังเลิกงานมา 2 ทุ่มแล้ว แจ่มแจ่มแจ่ม มันจัมโบ้ นี่ครับ
โอเค
แซ่บมั้ง เจียวส้มเนาะ เจียวบักกอก
แซ่บคักมึง